ครับผมที่วิวเนี่ยเกม Endless Suburbia นะครับผมเป็นเกม ขับรถ simulator นะครับผมที่ไม่ได้การขับรถธรรมดาครับแต่ว่าเป็นการขับรถในเมืองหลอนนะครับผมอ่าเมืองหลอนใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย เมืองเนี่ยมันทำให้เราเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวนะครับผมระหว่างที่เราขับรถอยู่นะซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรนะครับเพราะว่าผม เออยังไม่ได้ไปหาข้อมูลนะก็คือไปเล่นพร้อมกับท่านผู้ชมเลยแล้วกันนะครับแบบว่ารู้กันไปเลยว่าไอ้เมืองเนี่ยมันมีอะไรอยู่นะครับไป ไปขับรถเล่นกันครับทุกคน ขับรถเล่นหลอนกันครับทุกคน let's go กับ Endless Suburbia ครับ ขับรถแบบง่ายๆเนาะเกมง่ายๆแต่ <laughs> หลอนนี่สัตว์หลอนแน่ๆ มาครับโอเคโอ้ผมว่าภาพสวยมากเลยนะเนี่ย ภาพสวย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 มากไปขับรถกัน พวงมาลัยไม่หมุนนะครับเนี่ยไม่สมจริงนะเนี่ยเกมเนี่ยฮะ ไม่เลยเกมมันเป็น เกมเล็กๆนะครับเกมไม่ไม่กี่บาทนะครับราคาไม่ถึงร้อยนะครับ อย่างช่วยเหตุการณ์จะเจอกับอะไรบ้างนะครับสำหรับเมืองนี้นะ มันน่ากลัวขนาดไหนเชียว ไป รู้พร้อมกันเลยครับกับเมืองนี้นะ เมืองชื่ออะไรอ่ะผมไม่ได้อ่านป้ายเลยนะมันได้บอกไหมว่าเมืองชื่ออะไรนะ เอองั้นผมเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะครับ Let's go baby ขับรถไปเลยดิขับช้ามากเลยเนี่ย แต่เมืองบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะครับแบบไม่มีคนเลยนะ เมาส์กูหลุดอีก <laughs> โอเค ยังไม่เจออะไรที่มันผิดปกตินะสำหรับเมืองนี้นะครับ ไหนมีอะไรไหมขับรถเพลิดเพลินนะปกตินะ ก็ขับรถเพลิดเพลินนะกินลมชมวิวไปนะครับ หน้าต่างก็ไม่มีนะ โอ้โหขับช้าเลือดอืดเหลือเกินรถเนี่ยอืดมากเลยนะ ถ้าโดนไล่ก็คือผมตายอะบอกแค่แหละนะครับ ยังไม่เจอปกตินะไหนมันมันจะเจอตอนไหนเนี่ย เลี้ยวซ้ายแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าซ้ายมันมืดๆนะ เฮ้ยอะไรอะ แสงมาเหรอแสงอะไรแสงอะไร ภาพสวยมากเลยว่ะเอาจริงนะถึงแม้ว่ามันจะแหลกก็ตามนะครับ ในแสงอะไรแสงอะไร แสงจากอะไรอะทำไมแสงมันสว่างสว่างกว่าคนอื่นเขา ไหนดูซิว่ามันแสงจากอะไรนะครับ อันนั้นเป็นแทงน้ำนะไม่ใช่ปกติ ขับไปครับมันเร่งยังไงวะไอ้ขับรถเนี่ย มันหันหลังได้ไหมหันหลังไม่ได้เลยครับได้แค่ซ้ายขวาเท่านั้น เอ้าหายไปแล้วครับ แสงไฟหายไปแล้ว เริ่มมืดแล้วครับทุกคน บรรยากาศเริ่มวังเวงแล้วว่ะถ้ามันมืดเนี่ยผมว่า เสียงอะไร เสียงอะไร เอาแล้วบรรยากาศเริ่มแปลกๆแล้วครับทุกคน เลี้ยวขวาเลยแล้วกัน หลบผี ขับโคตรอืดเลยว่ะรถ ถ้าไม่เห็นรถโคตรกากเลย <laughs> ไม่เป็นไร กระจกมองไม่เห็นข้างหลังนะ เพราะงั้นเนี่ยดูดูไม่ได้นะว่าอะไรข้างหลังบ้าง ไป ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ มองซ้ายขวาด้วยเผื่อเจออะไรที่มัน น่าสงสัยนะ ตรงไม่ได้ครับต้องเลี้ยวซ้ายเท่านั้น เริ่มมืดแล้วครับทุกคนผมว่าเริ่มมีอะไรออกมาแล้ว ถ้ามืดขนาดเนี้ย ถ้ามึงจะบิ้วกูขนาดเนี้ยนะ มา เริ่มเลย เสียงเริ่มมาแล้วมันถึงเสียงเพลงนะเริ่มบิ้วแล้ว ท้องฟ้าสีฟ้านะครับนั่นคืออะไรอ่ะ ทำไมสีฟ้าคือดาวเหรอ ฟ้าหมดเลยวะ ดาวอะไรสีฟ้าวะ ทางนี้มืดตึ๊ดตื่อเลยนะครับเนี่ย อะไรสีฟ้าวะงง เปิดไฟได้ไหมไม่เปิดได้ครับทุกคนเปิด F เพื่อเปิดไฟฉายนะครับไฟหน้ารถอ่ะเออ เลี้ยวขวาไป ผมว่าเราไม่ต้องขับตามเลนแล้วแหละนะขับตรงไหนก็ขับไปเลยเมืองนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ มืดแล้วครับทุกคนซ้ายขวาผมไม่เห็นมองไม่เห็นนะ มืดมากเลย นี่ผมว่าผมว่าไม่ใช่ดาวอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ดาวจริง ผมว่าเป็นอย่างอื่นนะครับผมว่าไม่ใช่ดาวแน่ๆดาวสีสีฟ้าวะ ยูโฟเหรอวะ ยู เอฟ โอ เหรอเอเลี่ยนอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันไม่บอกนะครับ ขับตรงไปแล้วนะครับขี้เกียจเลี้ยวแล้วเลี้ยวมันอืดนะครับ เดี๋ยวซิว่าเจออะไรบ้างนะเมืองนี้ ขับรถเล่นแบบชิวๆนะ คลายเครียดคลายเครียด <laughs> ยังไม่เจอเลยว่ะที่ทำให้ผมกรี๊ดได้อะไม่เจอเลยนะ อืมตรงไปแล้วขี้เกียจเลี้ยวแล้วเลี้ยวมันอืดนะครับ เฮ้ยอะไร มีเสียงกรี๊ดครับ เริ่มแล้ว ใครกรี๊ดกรี๊ดทำไมไม่ต้องกรี๊ด ที่ทำไมล่ะโอ้ เลี้ยวซ้ายไป วงเวียนครับวงเวียน ต้องหมุนรอบ หรือว่าตันที่นี่เหรอ ตันแล้วอ่ะต้องขับกลับครับ นั่นไงผมว่าไม่ใช่ อันนั้นสีฟ้าคืออะไรอ่ะเอเลี่ยนเหรอ ขับไปกันดูดิ อะไรวะ เอเลี่ยนครับทุกคนผมว่าเอเลี่ยนชัวร์ นี่มันเอามันดึงคนขึ้นไปชัวร์เลย ไอ้เหี้ยอยู่ในเมืองเอเลี่ยนว่ะเมืองที่แบบเอเลี่ยนลุกลานนะครับ เสียงผู้ชายผู้หญิงที่ที่น่าจะเป็นเสียงที่แบบถูกลุกลานนะถูกลากเข้าตัวไปนะครับ เรื่องของเรื่องของเอเลี่ยนเหรอวะ เนี่ยเอเลี่ยนชัวร์ครับแสงจากบนฟ้าเงี้ย เฮ้ยเหี้ย ไอ้ขับไปสิ หุ้ย อะไรอ่ะ เอ้าไม่ได้ขับรถเล่นเหรอ เราโดนดึงเหรอครับ เอ้าโดนดูดขึ้นไปข้างบน นั่นไง เรียบร้อยครับโดนดูดขึ้นไปแล้ว เอาจบเลย เอ้าจบงี้เลยเหรอ เพื่อเป็นเอเลี่ยนใช่ไหม โอ้โห ยังไม่ค่อยเจอเลยอ่ะอันนี้ผมเล่นอีกรอบนึงนะแล้วกันนะครับอยากรู้กันว่ามีอะไรบ้างในเมืองเนี้ย ลงไปก็ไม่เจอนี่ผมเจอมันแค่สองครั้งเองอ่ะ ไม่เจอดาวด้วยไม่เจอดาวฟ้าด้วย น่าจะเป็นยานอวกาศมากกว่านะเออก็พูดไปแล้วนี่หว่าไม่ไม่เจอดาวอากาศเอเลี่ยนด้วย เสียงอะไร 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 เสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไร โอ้ my god อย่าบิ้วที อืมเจริญ เพลงบิ้วใช่ไหม อย่างกับหนังสู้เลย <laughs> ทีวีกับหนังแอคชั่น เสาไฟฟ้านะ ทึมทึม ไหนผมตรงไปแล้วกันตรงไปเลย เพลงโคตรบิวอะ เพลงบิวจริง ไอ้เชี่ยบิวยังกลัวเนี่ยอะไรเสียงอะไรอะไร อุ้ยโอ้ ตายลอยเหี้ยอะไรแมงมุมมาจากไหนวะ โอ้จบแล้วครับสำหรับ Endless Suburbia รอบที่สองผมนะ แสดงว่าแสดงว่าแต่ตั้งแต่การเล่นการเล่นรอบเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าสมมติรอบแรกผมเป็นเอเลี่ยนใช่ปะ รอบที่สองเป็นแมงมุมนะครับ เดี๋ยวรอบสามเป็นยังไงเดี๋ยวรอบสามอ่ะเดี๋ยวไปรอบสามกันนะครับมันเป็นยังไง ไปดูครับรอบสาม มีเสียงเหมือนคนเหยียบหญ้าตามรถมาครับ จริงๆแล้วมีคนตามตามผมมาครับผมไม่ได้คิดเอง เรียกเสือหลังวะ ใครตามวะ อะไรอะไร อะไร มีคนตามครับนั่นน่ะข้างหลังผมอะ รถตามครับชิบหาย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 แล้ว เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว แม่งตามครับตามติด ชิบหาย โอ้ my god พากูเทศ ไม่พาครับไม่พา เอาต้องวนเวียนแล้วว่ะ เชียแล้ววงเวียนกูตายดิอย่างเงี้ย ตายดิ เอาตายดิเฮ้ย ตายไหม เอามันไปไหนอะ อุ้ยนั่นกูว่าแล้วโอ้ย แม่งชนว่ะ แต่มันแหลกนะครับเมื่อกี้เลยชนไม่ได้ ไหนวะ เมื่อกี้มันชนไม่ได้เมื่อกี้ชนเอามาชนใหม่ <laughs> น่ารักว่ะ มันบิ้วนานปะวะ นั่นไงยังบิ้วอยู่ครับไม่เห็นเลยว่าคนขับเป็นใครนะ ผมลองจอดดิ เอาช่วยกูเลย ช่วยกูเลย มาช่วยกูเลยช่วยกูเลย เร็ว อ๋อพอจอดมันก็จอดด้วยครับ เอาไงงั้นน่ะ ผมลองขยับนะ มันก็ขยับตามว่ะไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายอะกูขับแล่นอุ้ยเหี้ย เอ้าโดนอะไรอ่ะ เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย ถ้างั้นน่ะเอ้า เกมนี้รอบสามผมจบแล้วนะเดี๋ยวรอบสี่ดูกันว่าเป็นอะไรนะผมไม่รู้ว่าจบผมไม่รู้ว่าเกมมีกี่รอบนะ เดี๋ยวดูสักสี่รอบแล้วกันนะ ไปรอบที่สี่ครับ let's go อะไรวะ บิวทำไม บิวทำไมบิวเพื่ออะไร กูไม่เห็นเจอเลย โอ้บิวใหญ่เลยแม่ง <laughs> เพลงแม่ง surround หูมาก เลี้ยวขวาแล้วกัน ขวาไป แล้วขวาอีก มีหมอกครับ หมอกหรือพายุวะพายุเนี่ยว่ะ โอ้พายุ เสียงอะไรอะ โอ้โหมองไม่เห็นทางเลย What the fuck อืม น่าตื่นเต้นว่ะไหนคุณจะรู้กันว่าเจออะไรครับ อืมอืม ไม่ไม่ตีปะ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  เอ้าตัน ชิบหาย เลี้ยวกลับเลยกู ถอยเลยครับ ถอยเลยถอยเลย อะไรอ่ะ นั่นกูบินอีกแล้ว เรียบร้อยไซโคนครับ ยาวไปน้อง <laughs> เอื้อ เรียบร้อยครับ อันนี้คือรอบที่สี่ของผมนะเป็นไซโคลนนะครับ ตอนนี้เมนูเปลี่ยนว่ะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับไปรอบที่ห้าเลย รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะไปลุย ที่เกมดีเหมือนกันนะเนี่ยแบบไอเดียดีนะครับ ขับรถง่ายๆแล้วก็เจออะไรมันแบบแปลกประหลาดในเมืองอะนะ รู้กันว่าเขามีอะไรบ้างนะ มาโลด ที่ว่าเป็นตัวอะไรอะนะคราวนี้ ผมมีเอเลี่ยนใช่ปะมีแมงมุมมี คนไล่ตามนะครับแล้วก็มีไซโคลนเป็นพายุพัดลอยนะครับ นี่คืออะไรมามาดูกัน ไม่ใช่รถตามนะคราวนี้ คือเขาเสียงเกมเป็นอย่างนี้แหละเขาเสียงเกมเนี่ยนะผมว่าเขาบิ้วยาวไปหน่อยนะครับแบบบิ้วนานไปอ่ะ แบบนี้ผมเริ่มเบื่อแล้วนะครับมันจะเบื่อง่ายนะถ้าเขาบิ้วบิ้วนานไปนะ เนี่ยกี้และกี้ตลอดเลย นี่อะไรเอ้าเฮีย ไอ้สกัวโทษกูไม่น่าด่ามันเลยเฮีย <laughs> กูไม่ด่ามันแล้วเฮีย ขอโทษกูไม่ด่าแล้ว เสียงกี้อีกแล้ว ถ้าเราจิตครับฆาตกรฆ่าเด็กแน่ๆนะฮะที่เราเจอเขาเนี่ย รอบที่ห้านะ นั่นไงอีกแล้วเหี้ย ไหน นั่นไง ไอ้เหี้ยขับต่อ บ้าเหรอ เหี้ยแม่งจ้องกูใหญ่เลยครับ ไม่เอาไม่ขับไปยี่สิบคนลุก เหี้ย จะบ้าเหรอเข้ามาได้ไงเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เอา นั่นไงเหี้ยกูแล้วแม่งเล่นกูสัส แม่งเล่นกูจริงด้วยครับ อันนี้คือรอบที่ห้าของผมนะครับผมเจอฆาตกรโรคจิตนะครับเป็นตัวหลกนะฮะคราวนี้ เออแล้วมันมันหมดยังวะ มีมีอีกไหมเนี่ย ไม่มีอะไรปกติทุกอย่างปกติดี ขับรถไปขับรถไป ไหนที่จะมีอะไร ขยับมาไม่ได้มันมันอึดอัดว่ะ <laughs> อยากเห็นรอบข้างมั้งอ่ะวิวรอบข้างนะครับ ครับ เสียงเป่าแต่เหรอครับ What the fuck เป่าแต่อะไรอะ แต่ยาวด้วย อุ้ย เป่าสองรอบครับ เลี้ยวขวาไป นั่นไงครับไอ้ อันหนากลางปีกเลยนะ เป็นคนครับ คนกลางปีกบิน เท่เชียวนะ โอ้โหมีสองตัว สามนะครับเห็นทางซ้าย แหมเท่เชียวนะ มาทำไมเนี่ย เสียงแต่แล้วครับ ใช่ปะใช่แล้ว นั่น เสียงแตร เราค้างครับอยู่ไม่ได้อะไรเนี่ย อุ้ยแสงสว่างเออแสงสว่างแสบตา อุ้ยแสบตาจังเลยมันจึกจ้าเหลือเกิน เออ คืออะไรอ่ะโอ้สว่างนานจังเลยอ่ะ นี่ผมแสบตาจริงแล้ว <laughs> เฮ้ยแสบตาจริงแล้วเนี่ย โอเคครับมาสักทีนะ รออยู่นานแล้ว นั่นโอ้โหคราวนี้เห็นชัดเจนเลยว่า นั่นครับเราดูดิอ๋อจบแล้วครับ จบ จบจากอะไรวะ โอเคครับจบแล้วครับสำหรับ Endless Suburbia นะครับผมซึ่งก็ถือว่าไอเดียดีครับเกมเกมที่ไอเดียดีนะ แค่เราขับรถเล่นเข้าไปในเมืองครับแล้วก็เมืองเนี่ยเจอกับให้พาเราไปเจอกับ สถานการณ์ที่แบบว่าสุ่มๆนะครับแบบว่าเอ้ยไม่สุ่มดิสถานการณ์ที่มันหลอนๆนะครับซึ่งผมว่าเกมมันไอเดียดีนะ แต่ว่าติดอย่างเดียวเลยผมติดอย่างเดียวเลยคือผมรู้สึกว่าเขาบิ้วนานไปหน่อยครับบิ้ว บิ้วนานแบบบางทีผมผมง่วงเลยนะครับแบบผมผม แต่ครั้งเหมือนกันที่ผมที่ผมแอบง่วงนะแต่ก็ถือว่าเกมหนุกดีนะครับผมซึ่ง เกมเนี่ยมีหกรอบใช่ไหมมีรอบแรกเป็นอะไรวะรอบแรกเป็น รอบแรกเป็นอะไรวะลืมรอบแรกเป็นเอเลี่ยนนะครับผมรอบสองเป็นแมงมุม รอบสามเป็น รถตามใช่ปะ รอบสี่เป็นฆาตกรปะ รอบห้าเป็น ห้าเป็นอะไรวะ รอบห้าเป็นไซโคนะครับผมแล้วก็รอบหกเป็น ไอแตรแตรยักษ์อะนะครับโอเคมีหกรอบทั้งหมดหกรอบนะครับผมเกมนี้มีหกหกแบบหก หกสิ่งปกตินะครับสิ่งปกติที่เราจะเจอในหกในเกมนี้นะครับผมซึ่งผมเจอหมดแล้วเรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้นะ เกมก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าเป็นเกมอะไรครับแต่คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ see you เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ